ว่าสสวต้องการให้ ช่วยเหลือ SME ให้ SME มีการขายได้มากขึ้น นะครับ ผมว่าการจัดอีเวนต์แบบนี้แล้วจัดเป็นทัวร์นกขมิ้น แบบ แต่ละพื้นที่ในในประเทศไทยน่าจะเป็นการเปิดโอกาส มากกว่า ถามว่าทำไมก็เพราะว่าณวันนี้เวลาที่เราจัดกันเนี่ยเราจะจัดกันที่หัวเมืองใหญ่ นะครับ ซึ่งหัวเมืองใหญ่เนี่ยก็จะมีบริษัทใหญ่ๆอยู่ นะครับ ดังนั้นเนี่ยพวกบริษัทเล็กๆที่อยู่ตาม จังหวัดย่อยๆเนี่ยก็อาจจะขาดโอกาสตรงนี้ไป ถ้าเรามีการกระจาย มีข้อกำหนดว่าห้ามจัดในหัวเมืองใหญ่ หัวเมืองเล็กก็จะได้จะได้ประโยชน์ แล้วการที่เรา จับให้มาเจอกับทางอบจ สสจ ต่างๆนานาเนี่ยมันคือการซื้อ big lot ซึ่งการซื้อ big lot เนี่ยโอกาสที่ SME จะมีการซื้อ big lot เนี่ยผมว่าน่าจะยาก ดังนั้นการที่ทำ business matching